อันถามนะครับ อันอยู่อยู่นี่ดนแล้วบ่ครับ มามามาเฮ็ดอยู่นี่ดนแล้วบ่ บ่แม่นบ่แม่นมื้อนี้แม่มื้อนี้แม่ อันว่าแต่อยู่อยู่ดนแล้วผมสิถามว่าเห็นสร้างมันขึ้น ลักขึ้นผสมพันธุ์กันบ่สินะ
อยู่ตามมันตั้งใจว่าไรครับ
ฮะ
เอารู้อยู่ตามตั้งใจว่าไร
โอ้มันขึ้นโค้มดูอยู่บ่
พักคุณพ่อมอยู่
อืมมันโค้มทั้งสองตัวติ
มันครบทั้งสองตัวเลยบอกมึงจังไหน
ก็ไม่พักที่ไปตัดเกียรปากกันเพราะมันเชื่องตัวนั้นก็ทอกันเนาะ
เอาไก่ความคืบหน้าเพิ่นแหน่เจ้าของ
<laughs>
แต่ว่ามันเห็นมันพ่วงกันหลายเสียอยู่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช้างสามเชือกของเรานะครับพลายโอเล่และก็แก้วตาวาสนานะครับ ตอนนี้ยังเหลือที่อยู่แค่ นิดเดียวนะฮะประมาณนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ ตรงนี้ท่วมหมดแล้ว ท่วมหมดแล้วนะฮะ เป็นไง อันอยู่อยู่นี่โดนแล้วบ่ครับ อัน บ่ อัน ว่าแต่อยู่โดนแล้วผมจะถามว่าเห็นซ้ำมันขึ้น ขึ้นเสื้อกันบ่ สร้างต้องถามสร้างบ่ ครับ ก่อนผมสิมานะ อันถามนะครับ อันอยู่อยู่นี่ดนแล้วบ่ครับ มามามาเฮ็ดอยู่นี่ดนแล้วบ่ บ่แม่นบ่แม่นมื้อนี้แม่มื้อนี้แม่ อันว่าแต่อยู่อยู่ดนแล้วผมสิถามว่าเห็นสร้างมันขึ้น ลักขึ้นผสมพันธุ์กันบ่สินะ
สร้างผสมพันธุ์กันบ่เพิ่นอยากถาม
อยู่ตามมันตั้งใจว่าไรครับ
ฮะ
เอารู้อยู่ตามตั้งใจว่าไร
โอ้มันขึ้นโค้มดูอยู่บ่
พักคุณพ่อมอยู่
อืมมันคอมทั้งสองตัวติ
มันโคตรทั้งสองตัวเลยบอกมึงจังไหน
มันพัดที่ไปตัดเสียงป่ากันว่ามันเชื่องตัวนั้นก็ทอกันเนาะ
เอาไก่ความคืบหน้าเพิ่นแหน่เจ้าของอยากรู้
<laughs>
แต่ว่ามันเห็นมันโค้งกันหลายเสียอยู่
มันขึ้นแต่ตัวเดียวบ่ แม่สองนั่นน่ะ
ผมคือรับตัวเดียวนั่นแหละ
ขึ้นตัวใดตัวใดจำได้บ่ครับ
ตัวน้อยก็ตัวนั้นอยู่หรอกเพื่อน
มีตัวน้อย
ครับ
เอาสร้างมาลามไว้เพราะว่าสร้าง
ตัวนี้เนี่ยมันตัวผู้
<laughs>
มันมีตัวเมียสอง
มัน
เลยอยากถาม
ตัวมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละมันย่อมบอกนี้กันทุกอย่าง
อ๋อตัวนี้บ่
ครับนี่แหละ
อ๋อนี่ฮะ เราสังเกตเห็น ร่องรอยการ ขึ้นผสมพันธุ์นะครับ เรามาไม่ทันนะครับพอดีเราไปหาหญ้านะครับไปหาตัดหญ้ามาให้ช้าง ก็เลยกลับมาไม่ทันไม่ทันได้ถ่ายนะครับ แต่เราเห็นเป็นร่องรอยครับร่องรอยของการ ขึ้นผสมพันธุ์นะฮะ ก็เลยถามช่างนะฮะช่างที่เขามาทำ หลังคาวัดนะครับ <laughs> จองไปวัดซะ อ่ากิน
เคยเห็นแล้วเนาะก็เลยมาเบิ่ง เคยเห็นแต่สร้างยางนี่เพิ่นว่าเอาสร้างมาผสมพันธุ์กันก็เลยยางมาลองเบิ่ง
<laughs>
ก็เลยสัมภาษณ์
ครับ
เคยเห็นแต่สร้างยางเลยเห็นสร้างนี่อยู่ แต่กรณีจังซี่ก็ ก็กำลังพอเนาะ
<laughs>
ตอนนี้จังซี่กำลังสิพอของเขาแม่เบิ่งตัวตัวตัวน้อยแม่เอาตัวแม่ไม่ได้ของตัว ก็ยางมาไกล
ไม่รู้ว่าเขาขึ้นได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ ช่างเขาก็บอกว่าขึ้นหลายครั้งแล้วฮะ ขึ้นหลายครั้งแต่ว่า ไม่รู้ ขึ้นสำเร็จหรือเปล่านะฮะ แล้วเขาก็ไม่ไม่มั่นใจว่าขึ้นเชือกนี้หรือเชือกนี้นะฮะ <laughs> แต่สังเกตเห็น คราบนะฮะคราบ คราบทั้งสองเลยนะฮะ
มาเฮ็ดไปรักษา
หลักฐานนะครับหลักฐาน
ที่ยี่สิบแปดบุญกฐิน ค่ะ เป็น เจ้าของไปรักษาตั้งแต่วันเกิดเป็นวันที่สองก็ถึงปีศาจก็เลยต้องมาฝ่ายเฮ็ดให้เพิ่น
ตรงนี้น่าจะอยู่ได้แค่ วันเดียวนะฮะเพราะว่าน้ำน้ำมาถึงนู่นแล้วฮะ เนี่ยน้ำก็มาถึง
ก็ยังสั่งเคยเห็นบ่ค่ะ
ชายขอบแล้วนะฮะ
มันทับกันก็บ่เคยเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ใส่เจ้าของเพิ่นก็เลย
จะพาไปดูข้างล่างนะฮะ
ใส่เจ้าของ คนคนเจ้าของเพิ่นอยู่ร่างก็เลย
เป็นรอยที่ เปียกๆอยู่เลยนะฮะ เปียกทั้งสองเลยนะฮะ อันนี้ก็เปียกนะฮะ ไม่รู้ขึ้น น่าจะขึ้นทั้งสองเลยหรือเปล่าฮะฮะแก้ว ฮะ นี่นะฮะเป็นรอยที่ แฉะๆอยู่นะฮะ หลักฐานเลยนะฮะโอ๊ย เออ โยนลงมาเลย โยนลงมาเลย บึ้ม อ่า ไปละเล่เล่นำละ เข้าไปเข้าไป อันนี้ไล่สดบ่ครับ
จ้า ไอ้สด
<laughs> บ้านบ้านอยู่แถวใดครับบ้าน
อ๋อบ้านนี้อยู่บ้านดอนแก้วอันที่จริงอยู่บ้านกอกบ้านโค
โอ้มันก็มันคอโดนแก้วเฮาเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ไปแฟนคนกาฬสินธุ์ก็เคยมาเฮ็ดเม่นให้พระอาจารย์
<laughs> ครับครับครับ
ค่ะสิไปสร้างมาเฮ็ดเม่นค่ะ อาจารย์บรรโทมาว่าเจ้าภาพเป็นเดี๋ยวเฮ็ดไปลังกาใจ
ครับ
ศาลาปฏิบัติธรรม
อืม อันงบ
มันเกิด
งบเขาเฮ็ดมาเรื่อยๆเลย
จ้า
เขาบ่อันสนับสนุนมาเนาะ
จ้า จังว่าวันเกิดเจ้าภาพเพิ่นวันที่สองพฤศจิกายนนี่ล่ะพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ให้มาเฮ็ดนี่เพิ่นก่อน
อืม
ค่ะ
<laughs> ฮะ หมดเลยให้มันกินฮอตหาโมงแรงนะ ก่อนสิเข้าบ้าน เนี่ยประมาณนี้ละเราจะให้กินให้หมดเลยนะฮะเพราะว่าช้างสามเชือกก็กินเยอะพอสมควรนะครับ เช้าเที่ยง เย็นก่อนนอนนะฮะ <laughs> กินเหมือนคน
เอามัดไปหนีเบิดขึ้นได้บ่จ้ะ
อะไรครับ
เอามัดไปหนีเบิดขึ้น
บอครับ
น้ำแน่นก็เอาเขาไปโค
แมนครับย่านย่านน้ำท่วมครับ นี่มาแล้วนี่เมื่อวานบ่มีน้ำในหมองนั้นนะ
ค่ะ
ครับเนี่ยข้างหลังนี่มาเต็มแล้วนี่ย่านท่วม
มื้อนั้นมาบ่บ่ทันได้ปานนี้เด้
ครับ
มามือ มือสองมือน่ะ ของทางยังขี่เขามา ของพาใต้
มาแล้วน้อง นี่เราจะเล่นบ่
ไก่ที่ไหน ไก่ไก่ ถ้ามันมีไก่
ฮะ โยนลงมาโลดให้มันกินโลด
จักมันคือว่าจังได๋แม่
อัน อันพ่อพระเอกชื่อว่า พลายโอเล่ครับ
โอ้ใช่โอเลนตัวเงา
ครับ ครับอัน
ใช่
ตัวยุกลางนั่นก็แก้วตาครับ
แก้วยังเกาะ
แก้วตา
แก้วตาพายแก้วตา
พังครับเป็นตัวเม
โอ้
ครับอันนี้
ใช่นี่ตัวตัวผูแม่นบ่
ครับอันทางนี้ก็วาสนาครับ
อ๋อนี่พาย ทางวัฒนา
ครับ
แก้วตานี่ตัวอีก
เป็นเป็นเมียเขาทั้งสอง
อ๋อ
<laughs>
เป็นเป็นทั้งสองเป็นสามัคคีกันตัว
ครับสามัคคีกันตัว สรุปแล้วเราไม่รู้ว่า โอเล่ขึ้นผสมพันธุ์เชือกไหนนะฮะเพราะว่ามีร่องรอย การขึ้นนะฮะทั้งสองเชือกเลยนะครับ เออทำไงแล้วทีนี้ <laughs> เดี๋ยวเราต้องแย่งแย่งแย่ง เราต้องมาแอบดูครับ นะเราต้องมาแอบดูวันนี้ไปตัดหญ้าแล้วมาไม่ทันเลยนะฮะ ก็นานๆจะได้ ล่ามให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ก็เป็นเวลาก็ หลายเดือนแล้วนะฮะ
ตามมุ่งอยู่ทาง
เดือนกว่าๆหรือสองเดือนเนี่ยเกือบเกือบสองเดือนครับที่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ฮะ
ทางนี้เป็นของ
เอาเป็นคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะมา แอบนะฮะ แอบถ่าย <laughs> ซุ่มดูนะฮะว่าเขาจะขึ้นผสมพันธุ์แบบไหนเชือกไหนให้เราดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะลาท่านผู้ชมเลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามพลายโอเล่นะฮะ Ole Fc Thailand สวัสดีครับ